ว้าว้าเอาแม่ปลา โอ้โหดักเอาไปเนี่ย อืด เอา ผู้ใดสิได้ตัวนี้เอา เห็นบ่เมื่อกี้เต้นโอ้
ว้ายปลาดุก
โอ้อีหลีบ่เนี่ย ว้าแล้วโอ้
เกินไป
ว้า ว้า ว้าแล้ว ตามติดชีวิตหนุ่มโบราณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่นี่เลย รายการนี้ยังวะ ตามติดชีวิตหนุ่มโบราณตามวิถีวิถีบ้านๆดูสภาพแวดล้อม ก็อย่างที่เห็นนะครับ แดดแรง วันนี้ เรามาทำอะไรเดี๋ยวให้ นี่เลยผู้บ่าว ชื่ออะไรครับ <laughs> ชื่ออะไรครับผู้บ่าวครับผู้บ่าว แนะนำเป็น
สวัสดีครับผมพิษตอร์ปิโดครับ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
สถานที่แห่งนี้เป็นเจ้าถิ่นนะครับผม วันนี้เราก็จะมาหว่านแหกันนี่เลยอุปกรณ์เต้นมาดู นี่หว่านแห นี่ครับ
มันเป็นเปล่า
เคยเที่ยวหนึ่งตาไม้เป็นคนสอน <laughs> บ่ฮู้ว่าสิได้ผลบ่ <laughs> เพชร เชี่ยวชาญมันว่าด้านนี้หว่านแห
ได้ได้ได้กัน
เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการหว่านกันเลยมื้อนี้สิได้ปลาหลายมื้อวานก็มาแม่นบ่มื้อวาน
แม่นครับ
มื้อวานได้หลายบ่มื้อวาน
โอ้ ได้ได้ประกาศขายอยู่บ้านผู้ใหญ่อะ หวัง
เห็นตานัดเอาไปปิ้งกินอยู่จ้ามื้อวานนี่ได้หลายไป เอาไปเบิ่งกัน เอาเต้นกูลืมใส่อันนี้ <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อันนี้เหย้าเหย้าปานใดอันนี้ เนี่ย
แปดสวก
แปดศอก
วันไงวะ วันไงวะ วันไงวะ
ในวิธีการวันสอนเบิ่งดูเฮ็ดจังได
ง่าย ง่าย ง่าย
เฮาก็รวบปลายขึ้นก่อนแม่นบ่
รวบให้มันพอดีครับ เข้าซอกเลย
นี่
อันนี้ก็ แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่ง
ซ้อมก่อน
จวด
เฮ้ยจอมเชก
วดแล้ว
จอมเชก
ได้บ่นี่ได้บ่จังซี่ถือว่าได้บ่
นี่ได้แล้วเนาะ
โอเคบ่
ไหนลองนึ
ให้ลองบ่
เฮ้ย
งม
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แก้วแก้ว
ไปลงสนามจริงเข้าบัดเนี่ย
ตามมาครับ อะไรนี่รอยใครขุดเหรอ
เต้นท้ายอยู่นะเต้น หูอย่าง
รอยเขาขุดปูตัวนี้ ไม่เจอปลาเจออะไรเพราะ ไม่เจอปลาแล้วเจออะไร
ตาได้จักตัวแล้ว <laughs> ตายแล้วเจียงเอียวเอง อุ้ม วอด วอด วอดแล้ว
อะไรในเป้ากางเกงวันนั้นน่ะ
เงียน อุปกรณ์หาปลาเต้น มีตาจากตัววะ
เอาจะท่านเมียเนี่ยน้องว่าท่าน มันก็มาเลย ยังเราโอ้ลงลงลงอยู่พุ่น
อันนี้เขาเรียกว่าหยังอีตา
เขาเรียกว่า หมวงเป็ด
หมวงเป็ด
<laughs> เป็ด มันมันหมวง หมวงแต่ว่าเป็นลูกเป็ด อืม เขาเรียกว่าเป็ดอันนั้นเขาเรียกว่ากระสัง
กระสังอันไหน
นู่นกระสังนู่น
ทั้งบนกระสัง นี่จะปลาหน่อย
มีแต่ปลาน้อย
<laughs> อันนี้อันนี้ก็เอามันวะ
เอาได้ดิ
<laughs>
มันเอาไว้ก่อน
อันนี้ปลาอย่าง
ปลากระจกปลาขะเมา
ปลากระจก นี่เต้น
ปลาคาบของ แห่ไปโยนทิ้งทำไมไปใหญ่ แห่ ปลากระจก
ต้องเซ็นเซอร์วะดิยิน
อย่างโซ่หำบ่ ธนัดได้จักตัวครับ
ยังไม่ได้โตเลย
บ่
กะว่าจะมากินข้าวด้วย
อันอันนี้จอบเบิ่งอีหยัง
เดี๋ยวมึงปลาบอล
ผู้ใดเซียนสุดนี่ในนี่บ้านแหน่ะ
นั่นดินั่นดินั่งอยู่นั่นดิ
แม่นบ่ <laughs> ตานัดเซียนสุดบ่ แม่นบ่ เป็นผู้ชำนาญการด้าน หาปลา <laughs> คือบ่บู้เหมือน <laughs> เซียนบ่มั่นใจ <laughs> เพชรเอาแล้วเพชรแล้วรอบสองแล้วนะ สวบ คุณเอ๋ ตาคุณเอ๋ปลาหน่อยติดอยู่เหียน่ะ
ลำเลย
สวบ ว้าสวยงามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เน้นปลาครับเน้นสวยงาม
โอ้ย
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ของวันแล้ววันนี้ พ่อได้แก้มเราติ
เบรก
เดี๋ยวซัวบังซัวบังเต้นพี่
นี่เป็นไดครับ
อ้วนแล้ว
ได้ครับ
โอ้เกือบเตรียมสั่งเหรอ
สั่งนี่หลายกว่าหมู่เลยมั้งเนี่ย ว้าตัวใหญ่อีกแล้วอ๋อตั้งคุณก็ได้
เอาว่ะเอาว่ะ
ว้า เอาแล้ว จอบมาโดนแล้ว
อืม
ได้เอาได้เอาเลยบัดเนี่ย ผมเจ็บผมเจ็บถึกปลาด้วยเนี่ย
ไหน
ใต้ตีนผมเนี่ย
เฮ้ยมินบ่
เงี้ยเงี้ย
ปลาหยัง
ข้างล่างข้างล่างใต้ตีน เอาเลยเด้อ
เดี๋ยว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 
อุ้ยอี
เดี๋ยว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 
ไม่ต้องใช้แล้วแห เหยียบก็โดนเว้ย
เอายัง
อ้าวปล่อย ว้ายปลาดุก
โอ้ยอีหลีป่ะเนี่ย ว้าแล้วโอ้
เหยียบตีนเหยียบเอาเนาะ เกินไป
เกินไป
เกินไปเลยเด้อ เซียน
เรียกเออเลยว่ะ
ขามหน้าขามตาเซียน ได้อีกแล้ว คือเซียนแต่ว่าสั่งนี่อ๋อ
ปลาดุกปลาดุกน้อย มีบ่พ่อใหญ่บ่บ่เห็น
ว้าว้าเอาแม่ตา โอ้โอ้ดักเอาไปเนี่ย อืด เอา ผู้ใดสิได้ตัวนี้เอา เห็นบ่เมื่อกี้เต้นโอ้ ขาแขนเลยล่ะเมื่อกี้เอา เออเออ เออปลดแหแล้วครับปลดแหแล้วปลดอาวุธแล้ว บรรจุกระสุนแล้วบัดนี้ รุ่นปลาคอใหญ่ สวบ สวบอ๋อ เอาแล้วผู้ใดสิได้บาทเนี่ยเอา มองได้กระจัดเล่นวะ
จัดเลยครับ อันนี้ อันนี้คือครั้งแรกใช่ไหมครับเนี่ย
แมน ครั้งแรกสนามจริง เอาตรงนี้ละ
แตกไหมเนาะนี่เนาะอีพวกเว้ย
ว้าว มันนี่อะไรวะ
งมหรือจะยังไงครับ จะเอาวานไม้หรือจังได
เอาไม่ดีกว่า
นิกมาถือไม้ดูเดี๋ยวช่วยสองคน
ไม่ละ นาทีลุ้นระทึก
เย็ดเด้อแจ๋ว
ห้วน โอ้ทั้งผุนมือตัวใหญ่แท้ทั้งผุนอ่ะ ปาด
วันวันไหน
ได้อยู่
แง่ได้วันบ่ได้เลยน่ะของอากยากอยู่นั่น เอาไว้หัน มันอยู่นี่
เฮ้ยนี่เด้หลายตัวอยู่นั่น
เออก็มี
นะ เพียเต้น
เว้ากันหมู่บ้านวาน
โฟกัส ปลาสลามหน่อย
ขาวน้อยนี่แหละฮะได้เฮ็ดสมนะสามตัวนะเด้อเที่ยวเนี่ย ตัวแล้วสามตัวแล้ว
กี่เบิ่งไส้นี่ว้า ปลาขาวล้วนๆ
ที่บ้านนาเต้าเด้ผมว่า
ได้ปลาคอพร้อมตัวหนึ่ง
คอตัวนึง
พี่ เป็นไง เฮ้ยอีรีบน่ะ ดึกมาเลยนะครับ ดึกมาเลยเดี๋ยวผมครับ งาน ไปเบิ่งผู้บ่าววันแห โฟกัสผู้บ่าววันแห ว้า วันงามๆบ่ได้หลายดอกวันหนึ่งเสียได้แต่ตัวใหญ่ๆ
งามแบบนี้เนี่ยได้ปลาดุก
เฮ้อเฮ้อเฮ้อพูดแล้ว เต้นดงๆเลย
โอ้พญานัท
หว่านแหเสร็จแล้ววันนี้ก็ได้ ปลาเล็กบ้างปลาน้อยบ้างส่วนมากจะเป็นปลาขาวก็ได้ปลาช่อนมา บางคนก็ได้ปลาดุกมาเนาะ แต่ว่า เราก็หว่านกันที่ในคลองอ่ะ แล้วมันก็จะมีต้นยูคาข้างๆใช่ไหม มันก็เลยทำให้หว่านไปแต่ละที ติดขึ้นมาคือกิ่งไม้เยอะแยะเลยมันก็เลย ต้องใช้เวลาในการ เอากิ่งไม้ออกนานมากอ่ะแต่ก็พามาดูวิถีชีวิตอ่าการทำมาหากิน การหาปลาตามคลองเนาะช่วงหน้านี้ก็สนุกสนานเฮฮากันไป ตาม แถวๆชนบทบ้านเราเนาะ อืม ก็คลิปหน้าจะพาไปดูอะไรก็ กดติดตามกันไว้นะครับ แล้วก็เราก็จะพบกันใหม่กับผมแซมหนุ่มโบราณวันนี้ขอลาทุกคนก่อน พบกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ตามติดชีวิตหนุ่มโบราณ